สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณานะครับสำหรับคันนี้มาแล้วนะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ รถอเนกประสงค์รถครอบครัวเป็นให้ได้นะครับ คันนี้ Toyota Avanza นะครับ ปี 2006 นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่นครปฐมใครสนใจไปเช็คตรวจสอบสภาพอีกทีได้นะครับ เอกสารพร้อมโอน รถใช้งานได้ปกตินะครับ มีริ้วมีรอยตามกาลเวลา เน้นหาไว้ใช้งานราคานี้ห้ามพลาดครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ รีบไปเจรจาต่อรองทดลองขับนะครับ ตรวจสอบสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ดูแลง่าย ลองชมดูก่อนได้ ด้วยความอเนกประสงค์ของรถรุ่นนี้ก็เดินทางได้ครับ ไปได้หลายคนค้าขายท่องเที่ยวได้นี่นะครับ ตอนนี้เบาะแถวที่ 3 ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปแล้วต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ก็ไปหาดูในแฟนคลับของ Avanza นะครับ มีคนขาย 2,000 3,000 โดยประมาณนะครับ ก็นี่เขาขายแบบนี้ให้เรานะครับ สนใจอย่างไรรีบโทรเจรจาสอบถามอยู่ใกล้ทดลองขับได้เลยครับ มีแอร์แถวที่ 2 เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากผ่อนก็ลองมาซื้อสดนะครับ รุ่นนี้เอาไปใช้งานกันได้เลย เมื่อเช้าลงในส่วนของการผ่อนนะครับ อันนี้ไม่ผ่อนครับเป็นเงินสดนะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งานสะดวกสบายใกล้ไกลเดินทางง่าย ๆ ก็ไปกันได้หลายคนครับ ขนของได้บรรทุกของได้นิดหน่อย เอาไว้ใช้งานในครอบครัวถือว่าสะดวกสบายครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนในครอบครัวได้เลยครับ แบบนี้ออโต้นะครับเป็น 1.5 ประหยัดนะครับ เครื่อง 1,500 เนี่ยประมาณนี้นะครับ สนใจจริงๆ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ใกล้ไปทดลองขับครับผม นี่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ เน้นหาไว้ใช้งานน่าจะคุ้มอยู่ครับ ไปตรวจสอบสภาพเช็คให้เรียบร้อยครับ 1.5 หัวฉีดครับผมแบบนี้เลย หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนมาครับ เน้นเอาไปใช้สะดวกสบายแน่ครับ ตัวนี้ 95,000 บาทนะครับปรึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับ ใน Avanza ครับ ในแฟนเพจ Facebook ในแฟนคลับมีแน่นอนนะครับ อะไรมีคนใช้นิยมอยู่ครับ รุ่นนี้ลองชมดูได้นะครับ สภาพสมบูรณ์เน้นหาใช้งานโทรเลยครับ สวัสดีครับ